สวัสดีกันด้วยครับผม thebankเท็กซัสริกนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเล่นสเก็ตกันนะครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวผมจะถ่ายโปรชัดเมื่อวานเราอะไรนะ feeble ไม่ลงใช่ปะ feeble ไม่ลง พูดถูกไหมเนี่ยนึกว่า พูดท่าผิด วันนี้พี่ก็ได้ warm เป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะมาถ่าย feeble น้อง กูลืมชื่อมึงว่ะ อ๋อน้องชัดนะครับผม feeble อย่างเดียวเลยวันนี้เดี๋ยวพี่ชัดมีเทคนิคมาสอนดีๆกันนะแนะนำกันนะครับไปกันเลยครับทุกคน
รายการนี้อาจมีเนื้อหาบางช่วงบางตอน ใช้คำพูดไม่สุภาพน้องๆหนูๆควรมีผู้ใหญ่นั่งดูอยู่ข้างๆด้วยนะจ๊ะ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไปแล้วครับ
Yeah ทั้งหมดมันกี่แผ่นอะถ้านับช่องว่างด้วย10 กว่า ประมาณนั้น ไกลกว่าทุกคน10อันนี้มันรวมนับช่องว่างตรงนี้ด้วย เกือบ10ไปแล้วอะ คือตีโลก เป็นไงโป เป็นไงโป โอ้ย โอ้โหเสียงดังฟังชัด อึก น้องโปกี่แผ่นกี่แผ่นโป
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดแผ่นเจ็ดแผ่นแปด
7 โอ้โหโคตรไก่ เมื่อกี้ผมเล่นไปแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าหัวน็อกพื้นเนี่ยไม่รู้ว่าตรงเนี้ยแตกหรือเปล่าดังบล็อกเลยก็เลยหยุดไปก่อนมัน11แผ่นผมโดดไม่ถึงหรอก
ฮะ
ให้น้องๆมาเล่นกันไปการเพิ่มแผ่นขึ้นว่ะ มาแล้วครับสกูตเตอร์ เฉียดไปนิด มาละ
โอ้ยไกลจัดขับแล้วนะ
อ้าวเว้ย โปชัดโปชัด เฮ้ย อะไรเนี่ยโป ยับเลยโป
อ๋อเล่นเล่นอยู่ใช่ไหม ยังเล่นอยู่ใช่ไหม เฮ้ยนี่มัน
กี่เมตรวะเนี่ย
ประมาณ15 แผ่น
5 แผ่น
โอ้เยอะอะไอ้เหี้ย
เยอะ
เดี๋ยวลองวัดให้นะครับวัดให้นะ 3 4 5 6 7 8
20 เลย
12 แผ่น
ทั้งหมดเท่าไหร่นะเบส
12 แผ่น
12กี่เมตรวะ ยาวอยู่ โดยรวมทั้งหมดนะครับ12แผ่นครับทุกคน12แผ่นประมาณถ้าให้กลับประมาณก็ประมาณ12เมตร ถึงเอ้ย12เมตร2เมตร น่าจะถึงอยู่โอเค มาดูกันว่าใครจะทำได้แต่ว่าไอ้ชัดข้ามเป็น12อะ อีกแผ่นเดียวอ่ะอันนี้เพิ่มเหรอ โอเค 9 9เชียวเชียว
สุดท้ายโคตรเหมือเลย
ล้อหลังไม่พ้นเหรอ
ไม่พ้นไม่พ้นถ้า
ไกลจริง ได้อยู่จาน โคตรโปเหวอโปเหวอ มดมา เผื่อมันทำได้ สวยอ่ะ โอเคครับทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนตอนแรกว่าจะเล่น feeble กันนะครับแต่ไม่ได้เล่นแต่มาเปลี่ยนเป็นกระโดด ollie ไกลดูน้องๆเล่นผมเล่นไปได้แผลทุกคนหัวโนเลยครับเดี๋ยววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับแค่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ